บ่ายวันอาทิตย์ที่ควรจะเงียบสงบกลับถูกฉีกออกเป็นสองซีกทันทีเมื่อเสียงโห่ร้องดังสนั่นกลางสวนสาธารณะแบรี่เคอร์ทิสพาร์คของเมืองโอแลนด์เพราะมีใครบ้างที่จะกล้านำปัญหาชายแดนของตัวเองบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาประท้วงไกลถึงนิวซีแลนด์แต่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงผู้คนกำลังเดินเล่นพาครอบครัวออกมาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างที่ประเทศสงบสุขที่สุดแห่งหนึ่งของโลกควรจะเป็นทันใดนั้นสายตาทุกคู่ก็ต้องหันขวับเมื่อเห็นกลุ่มคนราว200ชีวิตชูธงสีสดใสโบกสะบัดไปมาและตะโกนถ้อยคำดังก้องไปทั่วสวนสิ่งที่ทำให้ทุกคนงุนงงยิ่งกว่าเดิมคือธงนั้นไม่ใช่ธงของพวกเขาแต่เป็นธงกัมพูชาและป้ายใหญ่ที่เขียนประณามประเทศไทยอย่างชัดเจนชาวนิวซีแลนด์ที่เดินจูงสุนัขหรือกำลังปิกนิกต้องหยุดนิ่งด้วยความสับสนทันทีเรื่องของสองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเกี่ยวอะไรกับสวนสาธารณะอันเงียบงามของพวกเขาทำไมถึงต้องมาตะโกนโหวกเหวกกลางโอ๊กแลนด์แบบนี้และเหตุใดจึงต้องเลือกที่นี่เป็นเวทีการเมืองกันแน่ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อชาวกัมพูชาพลัดถิ่นรวมตัวกันเพื่อประณามรัฐบาลไทยอย่างเปิดเผยกลางใจเมืองที่แสนสงบแห่งนี้ความตึงเครียดทวีขึ้นเมื่อกลุ่มผู้ประท้วงเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยอ้างว่าทหารไทยใช้อาวุธปืน M16 ยิงใส่พลเรือนกัมพูชาที่หมู่บ้านเปยจันตามแนวชายแดนพวกเขายืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต1คนชื่อดีนหรือซันอายุ 36 ปี และบาดเจ็บอีก 3 คนเหตุการณ์นี้หากเป็นจริงย่อมน่าเศร้าอย่างยิ่งเพราะไม่มีใครอยากเห็นชีวิตของผู้บริสุทธิ์ต้องดับลงเพียงเพราะความตึงเครียดที่ลากยาวหลายปีระหว่างสองประเทศแต่คำถามใหญ่ที่ทุกคนในโอ๊คแลนด์ยังไม่เข้าใจก็คือทำไมเรื่องร้ายแรงเช่นนี้จึงถูกขนข้ามน้ำข้ามทะเลมาขยายในสวนสาธารณะของนิวซีแลนด์ทั้งที่ผู้คนกำลังใช้ชีวิตปกติเด็กเล็กวิ่งเล่นครอบครัวปูเสื้อปิกนิกความสูญเสียที่เกิดขึ้นควรได้รับการสอบสวนตามกระบวนการแต่ชาวเมืองยังสงสัยไม่ต่างจากคำถามที่ก้องอยู่ในใจของหลายคนว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเขากันแน่และเหตุใดต้องมาปะทุไกลถึงดินแดนที่สงบสุขแห่งนี้หลังจากเล่าถึงผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บกลุ่มผู้ประท้วงก็หยิบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าหลักฐานสำคัญออกมาอธิบายอย่างละเอียดราวกับเตรียมข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบพวกเขาระบุว่าจุดยิงแรกอยู่ห่างจากกลุ่มชาวบ้านประมาณ100 เมตรทำให้มีผู้บาดเจ็บ3คนส่วนจุดยิงที่2นั้นอยู่ไกลออกไปถึง180 เมตรและตรงตำแหน่งนี้เองที่พวกเขายืนยันว่าเป็นจุดที่นายซันเสียชีวิตการบรรยายของฝ่ายกัมพูชามาพร้อมข้อมูลเชิงตัวเลขชัดเจนตั้งแต่ระยะยิงทิศทางไปจนถึงลักษณะกระสุนจากปืน M16 ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นของทหารไทยทุกถ้อยคำถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันราวกับออกแบบมาเพื่อให้สื่อทั่วโลกหยิบไปขยายต่อเหมือนกับต้องการสร้างเรื่องราวให้ดูหนักแน่นจนยากจะโต้แย้งการใช้ตัวเลขขออย่างแม่นยำเช่นระยะ100 เมตรและ 180 เมตรทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดได้รับการตรวจสอบมาแล้ว ทั้งยังเสริมด้วยภาพเล่าเหตุการณ์แบบเป็นฉาก จนทำให้หลายคนเชื่อว่านี่คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดคำถามตามมาว่า เหตุใดฝ่ายผู้ประท้วงจึงมีข้อมูลละเอียดเช่นนี้ ทั้งที่เหตุยิงปะทะบริเวณชายแดนมักเต็มไปด้วยความสับสน และเพราะเหตุใดเรื่องที่ควรเป็นประเด็นทวิภาคี จึงถูกทำให้เป็นเวทีสาธารณะกลางโอแลนด์ ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้บรรยากาศในสวนวันนั้นเต็มไปด้วยความงุนงง และข้อสงสัยมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อฟังคำชี้แจงจากฝ่ายไทย ทุกอย่างกลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เพราะโคตรกองทัพไทยระบุว่ามีจุดที่น่าสงสัยอย่างน้อย 4 ประเด็น โดยประเด็นสำคัญที่สุด คือรายงานของคณะสังเกตการอาเซียนหรือ AOT ซึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเอง พวกเขาเดินทางไปยังโรงพยาบาลฝั่งกัมพูชา และสอบถามผู้อำนวยการโดยตรง ผลที่ได้รับกลับทำให้หลายคนต้องชะงัก เพราะผู้อำนวยการระบุชัดว่ามีผู้บาดเจ็บเพียง 3 คน และไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่หนึ่งราย คำยืนยันเช่นนี้ขัดแย้งกับสิ่งที่ผู้ประท้วงอ้างทั้งหมด และทำให้เกิดคำถามใหญ่ว่า หากไม่มีศพแล้วเรื่องการเสียชีวิตมาจากไหน ความน่าสงสัยยังไม่จบเพียงเท่านั้น ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ครอบครัวของผู้ถูกกล่าวว่าเสียชีวิตต่างเล่าว่าพิธีเผาศพถูกจัดขึ้นอย่างเร่งรีบผิดปกติ ราวกับต้องการปิดฉากทุกอย่างให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว หากเป็นกรณีที่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมจริง ร่างผู้เสียชีวิตควรได้รับการเก็บรักษา เพื่อรอการตรวจสอบจากหน่วยงานกลาง ไม่ใช่ถูกเผาทันที โดยไม่มีการชันสูตรจากภายนอก ความเร่งร้อนนี้ทำให้เกิดรอยต่อที่ชวนตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีบางอย่างถูกปกปิดไว้ เมื่อข้อมูลจาก AOT และคำบอกเล่าของชาวบ้านฝั่งกัมพูชา ถูกนำมาเปรียบเทียบกับเรื่องราวที่ผู้ประท้วงนำเสนอ ภาพที่เคยดูน่าสงสารก็เริ่มมีเงาแห่งความคลุมเครือเข้ามาแทนที่ความรู้สึกเห็นใจที่เกิดขึ้นในตอนแรกค่อยๆ กลายเป็นความรู้สึกว่ามีบางเรื่องไม่ตรงกัน ตัวเลขที่ฝ่ายกัมพูชานำมาใช้ ทั้งระยะยิง 100 เมตร หรือ 180 เมตร และจำนวนผู้เสียชีวิต 1 คน ล้วนถูกตั้งคำถามอย่างหนักเมื่อเทียบกับข้อมูลภาคสนามของ AOT จนทำให้หลายคนเริ่มคิดว่าเรื่องนี้อาจไม่ได้มีเพียงมุมเดียวอย่างที่ถูกเล่า แต่มีบางชั้นเชิงที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นผิวของเหตุการณ์ทั้งหมด ความจริงจึงยังคงเป็นพื้นที่สีเทาที่ต้องการคำตอบมากกว่าคำกล่าวอ้างที่จัดเรียงมาอย่างเป็นฉากๆแบบที่ผู้ประท้วงนำเสนอ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเสียงตะโกนของกลุ่มผู้ประท้วงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงการกล่าวโทษกองทัพไทย แต่เป็นการเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาแทรกแซงในปัญหาชายแดน พวกเขาไม่ได้เอ่ยถึงสหประชาชาติหรืออาเซียน ซึ่งเป็นองค์กรระดับภูมิภาคที่ทำงานตรวจสอบอยู่แล้ว แม้แต่น้อย แต่กลับตะโกนเรียกชื่อโดนัลด์ ทรัมป์อดีตผู้นำสหรัฐ และนายรัฐมนตรีมาเลเซียให้ออกมาจัดการข้อขัดแย้งนี้ให้จบลงท่ามกลางสวนสาธารณะอันเงียบสงบของโอ๊คแลนด์ การเรียกหาผู้นำต่างแดนที่อยู่ห่างออกไปนับพันกิโลเมตรแบบนี้ ทำให้หลายคนต้องหันมามองด้วยความงุนงง เพราะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ประกาศตัวชัดเจนว่าไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเกมอำนาจของชาติมหาอำนาจ การที่ผู้ประท้วงนำปัญหาชายแดนมาโยนใส่พื้นที่สาธารณะของประเทศที่ยึดแนวทางเป็นกลางเช่นนี้ ดูจะขัดแย้งอย่างมากกับเจตนารมณ์ที่บอกว่าต้องการความยุติธรรม เมื่อเสียงเรียกชื่อซ้ำดังขึ้น พร้อมป้ายข้อความโจมตีประเทศไทย ภาพลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง ที่ควรจะดูน่าเห็นใจกลับกลายเป็นฉากละครทางการเมือง ที่ชวนเวียนหัวมากกว่า ทุกอย่างดูจัดวางอย่างจงใจเกินไป จนทำให้ความจริงใจของการประท้วงครั้งนี้ถูกตั้งคำถามในทันที และบรรยากาศสงบของสวนสาธารณะก็พลันถูกแทนที่ ด้วยความรู้สึกเคลือบแคลงทั่วทั้งพื้นที่ เมื่อเสียงเรียกร้องให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเริ่มเบาบางลงคำถามสำคัญก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งว่าทำไมการประท้วงเรื่องชายแดนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงต้องมาเกิดบนผืนหญ้าของนิวซีแลนด์คำตอบหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญมักพูดถึง คือสิ่งที่เรียกว่าการเมืองของพลัดถิ่นหรือ Diaspora Politics ซึ่งเป็นรูปแบบอำนาจอ่อนที่ใช้ชุมชนพลัดถิ่นเป็นตัวผลักดันประเด็นทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศ ในกรณีนี้กลุ่มผู้ประท้วงเรื่องนิวซีแลนด์อย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสงบภาพลักษณ์ดี และสื่อให้ความสนใจสูงย่อม เป็นพื้นที่ที่ดึงความสนใจได้มากกว่าชายแดนห่างไกลที่แทบไม่มีใครมองเห็น ยิ่งเป็นเมืองใหญ่ของโอ๊คแลนด์ที่มีประชากรกว่า 1.6 ล้านคน การจัดการชุมนุมเพียง 200 คนก็สามารถดึงกล้องถ่ายภาพและสายตาของผู้คนจำนวนมากได้ ทันที เป้าหมายจึงชัดเจน ไม่ใช่เพียงบอกเล่าเหตุการณ์ แต่คือการผลักเรื่องนี้ให้เติบโตในระดับสากล สร้างแรงกดดันทางการเมืองกลับไปยังไทย โดยใช้พื้นที่ของประเทศที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเวทีถ่ายทอดเรื่องราวแบบที่พูดกันตรงๆว่า ใช้ดินแดนนิวซีแลนด์เป็นเครื่องมือทางการเมือง แนวทางนี้อาจได้ผลในด้านการสร้างกระแส แต่ก็ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความจริงใจของการประท้วงครั้งนี้มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองลึกเข้าไปกว่าป้ายประท้วงและเสียงตะโกน สิ่งที่เกิดขึ้นในโอ๊กแลนด์เป็นเพียงเงาสะท้อนของความขัดแย้งยืดเยื้อระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ดำเนินมากกว่า2ทศวรรษ ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไม่ได้เริ่มต้นจากเหตุยิงในครั้งนี้ และก็ไม่ได้จบลงง่ายๆ ด้วยคำกล่าวอ้างเพียงไม่กี่ประโยค เหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอาจเป็นเพียงส่วนบนของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เพราะความจริงจำนวนมากยังอยู่ในพื้นที่สีเทาที่ไม่มีฝ่ายใดสามารถยืนยันได้เต็ม 100% ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้บาดเจ็บ 3 คนหรือระยะยิง 180 เมตร ทุกอย่างยังต้องการการตรวจสอบที่โปร่งใสกว่าที่เห็นสำหรับชาวนิวซีแลนด์ที่บังเอิญอยู่ในสวนวันนั้น พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่าความจริงมักซับซ้อนกว่าข้อความบนป้ายประท้วงมาก การตัดสินใจเลือกเชื่อเพียงด้านเดียวไม่ต่างจากการมองเหตุการณ์ผ่านช่องแคบๆที่ถูกจัดวางไว้แล้วยิ่งเมื่อพิจารณาว่าการประท้วงครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารที่ข้ามน้ำข้ามทะเลจากชายแดนไทย กัมพูชามาถึงกลางเมืองโอแลนด์ ความสับสนที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากมองไปข้างหน้าในปี 2569 ความตึงเครียดไทย กัมพูชามีแนวโน้มปะทุเป็นระลอกใหญ่ครั้งใหม่ โดยเฉพาะเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างเร่งเสริมกำลังกองกำลังชายแดนและขยายขีดความพร้อมของยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวน ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว หรือหน่วยทหารเคลื่อนที่เร็ว ความพยายามเจรจาอาจยังเดินหน้าอยู่ แต่ความเชื่อใจที่สึกกร่อนต่อเนื่องทำให้การหาทางออกอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องยากยิ่ง นอกจากนี้แรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศทำให้ผู้มีอำนาจอาจใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือสร้างคะแนนนิยม ขณะเดียวกันประชาคมโลกโดยเฉพาะอาเซียน จะถูกผลักให้ต้องมีบทบาทชัด